หมูมันจะไม่ติดกระทะเลยนะคะเพื่อน พอการขยับปุ๊บเห็นไหมลื่นไปเลยค่ะ ไม่ทำให้น้ำมันเสียหรอหรืออะไรยังไงอะค่ะเนี่ยแหละค่ะนี่สามารถตอบทุกข้อสงสัยได้เลยค่ะ วันนี้การจะมาชวนเพื่อนๆทำสามชั้นทอดน้ำปลาแบบกรอบๆนะคะ การจะใช้หมูสามชั้นนะคะประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะทำทีอย่าทำน้อยๆต้องทำเยอะๆ <laughs> วันนี้นะคะการจะทอดแบบกรอบๆนะแล้วก็ทอดให้หนังมันมีความพองฟูแล้วก็เทคนิคการทอดไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะคะทั้งๆที่ทอดติดหนังนะคะมาเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ มีดมาเดี๋ยวการจะบอกวิธีการจะแนะนำวิธีรับมีดง่ายๆแบบของการนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้เหล็กรับมีดเลยค่ะให้เพื่อนหามีดมาสองอันแบบนี้นะคะลองคำดูค่ะมันยังไม่มีความคมนะคะมีดมันต้องคมๆค่ะจะรับอันนี้การจะใช้สันมีดอันเล็กนะกรีดแบบนี้ค่ะ ระวังนะคะทำด้วยความระมัดระวังถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใช้เล่มนี้เราก็จะใช้สันของเล่มนี้นะคะมาเป็นตัวรับ <laughs> เนี่ยค่ะ เห็นไหมง่ายๆค่ะไม่ต้องไม่ต้องเดือดร้อนเด็กรับมีดเลยค่ะแค่นี้เองค่ะอ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาทำการหั่นหมูกันค่ะจะหั่นชิ้นขนาดไหนเอาชิ้นพอดีคำค่ะเพื่อนๆไม่ต้องเล็กมากไม่ต้องใหญ่มากนะคะ สามชั้นถ้าเลือกดีๆเลยอะเอาเนื้อที่มันติดกันทุกส่วนอะ การว่ามันจะดีมากเลยที่ของการมันเนี่ยหลุดเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรอะเนาะทำกินเอง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไม้ดูความคมของมีดแน่การไม่ต้องออกแรงมากเลยนะคะ นะแค่รับกับสันมีดเองอืมมีดมันก็จะมีความคม เนี่ยค่ะหั่นต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ชิ้นประมาณนี้ค่ะนี่นี่เนี่ยสามชั้นต้องให้ได้ประมาณนี้เนาะมันสวยมากเลยเห็นไหม น่า อ่ะค่ะเดี๋ยวการหั่นต่อให้เสร็จนะคะ หมูสามชั้นทอดเกลือแถมวิธีการรับมีดอ่าเด็ดดวงขนาดไหน <laughs> อย่างการทำอ่ะการทำแล้วการคิดว่าโอเคมันดีอ่ะเลยการก็เอามาแชร์กันเนาะมาบอกต่อกันมันไม่ได้เสียหายอะไรนี่เนาะ <laughs> เทคนิคง่ายๆนี่ อ่าโอเคค่ะเนี่ยค่ะการก็หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาค่ะเราจะมาทำการหมักหมูกันนะคะหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะการจะใส่น้ำปลาไปสักประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เป็นเมนูที่แบบมันกินได้อะกันว่านะเมนูเนี้ยมันกินได้ตลอดกินกับแกงเงี้ยเหมือนกับว่าเรากินแกงส้มต้องต้องมีไข่เจียวหรือไม่ก็ต้องมี ปลาเค็มนะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆค่ะ โรยพริกไทยนะคะตามความชอบนะคะอันนี้ จากนั้นการจะใช้ตัวช่วยนะคะเป็นแป้งทอดกรอบค่ะนิดหน่อยพอค่ะสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการคลุกเคล้านะคะ ขยำคลุกเคล้า น้ำปลานี่มันเป็นอะไรที่แบบว่ากลิ่นมันชวนหิวข้าวได้ตลอดเวลาเลยนะ <laughs> กลิ่นน้ำปลานี่การแพ้กลิ่นน้ำปลามากๆ แล้วก็ของการใช้ยี่ห้อเมกะเชฟนะคะ มันกันไม่รู้นะ การลองมาหลายยี่ห้อแล้วกันว่ายี่ห้อนี้มันไม่ค่อยเค็มมาก แล้วมันหอมหอม มันหอมมาหอมชวนกินข้าวตลอดเวลาเลย มันเหมือนกวักมือกลิ่นมันประมาณว่ามือมากินข้าวสิมากินข้าวสิประมาณนี้เลย เรื่องแป้งนะคะ ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ ว่ามันน่าเราก็สามารถเติมได้นะคะ อีกนิดนึง แถมแถม อ่าโอเคค่ะเนี่ยละค่ะ ได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ ขยำคลุกเคล้าคลุกเคล้านะคะ นี่ก็จะได้กลิ่นน้ำปลาหอมๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราไม่ต้องหมักค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะตั้งกว่าน้ำมันจะร้อนจะอะไรก็เป็นการหมักไปในตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำหมูลงทอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวการจะมีเทคนิคซ่อนอยู่ในคลิปนะคะ รอติดตามชมกันเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าสามชั้นติดหนังหรือหมูติดหนังเนี่ยทอดยังไงน้ำมันมันก็ต้องกระเด็นค่ะ เดี๋ยวการจะมาแชร์เทคนิคกันนะคะ ทอดแล้วน้ำมันไม่กระเด็นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ การเอาอยู่วิธีการเอาอยู่แน่นอนค่ะ <laughs> ขี้โม้อีกแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆตั้งกระทะก่อนนะคะ เพื่อนๆใส่น้ำมันเลยค่ะ น้ำมันสำหรับทอดนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ มาค่ะ ทำวิธี safety ให้เพื่อนๆกันนะคะ เป็นการ save เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตักแป้งแห้งเลยค่ะ เนี่ยสักประมาณครึ่งครึ่งช้อนโต๊ะนะ ไม่ได้เต็มช้อนโต๊ะอะไรมากมาย ให้เพื่อนๆโรยลงไปในนี้เลยค่ะ ในน้ำมันนะคะ ที่การสังเกตเห็นนะคะ ก็คือตัวหมูอ่ะมันจะไม่ติดกัน แล้วก็น้ำมันมันจะไม่กระเด็นเลยค่ะนะคะ การลองทำมาแล้ว ทีนี้เราก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ กระจายนะคะ ใส่แป้งลงไปแล้วให้เพื่อนกระจายนะคะ อย่าให้แป้งเป็นก้อนนะ นี่ ให้มันละลายไปกับน้ำมันแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำมันร้อนนะคะ ดูจากฟองอากาศที่มันขึ้นมาจากน้ำมัน การก็จะเอาหมูสามชั้นนะคะ ที่การทำไว้อะค่ะ ลงไปทอดเลยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนกระจายหมูแบบนี้ค่ะ หอมน้ำปลาแบบน้ำปลาขวักแบบว่ากินข้าวกับฉันเถอะกินข้าวกับฉันเถอะตลอดเลย <laughs> ตอนนี้การใช้ไฟแรงนะคะเพื่อน การลงหมูไปสักพักเนี่ยค่ะ ไฟแบบเริ่มน้ำมันเริ่มแบบร้อนเต็มที่นะคะ การจะเบาไฟลงค่ะ นี่การจะใช้ไฟกลางนะคะในการทอด เวลาการคนการกลับหมูนะคะ เราลงไปปุ๊บในน้ำมัน เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะ รอให้ตัวให้ให้หมูอ่ะเขาเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดเราไปคนเลยปั๊บไอตัวแป้งอ่ะมันก็จะมาติดอยู่กับที่ตะหลิวหมด นี่แหละ พอทีนี้แหละ แป้งอ่ะตัวที่มันเคลือบหมูไว้อ่ะมันหลุดออกมาติดอยู่ที่ตะหลิวอ่ะ ทีนี้แหละน้ำมันมันจะกระเด็น โอเค สักประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีละ กะว่าตัวแป้งอ่ะมันเกาะติดอยู่กับตัวหมูแล้วนะคะ ก็ ขยับค่ะ ขยับเขานะคะ มันเห็นไหม ด้วยวิธีที่การใส่แป้งลงไปในน้ำมันก่อนนะ หมูมันจะไม่ติดกระทะเลยนะคะเพื่อน พอการขยับปุ๊บเห็นไหม ลื่นไปเลยค่ะ เทคนิคที่หนึ่งคือใส่แป้งในน้ำมันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทอดอย่างไรให้หนังฟูกรอบนะคะ เดี๋ยวมาดูเทคนิคที่สองค่ะ นี่นะคะ ตั้งแต่การเริ่มใส่เลยนะคะ นี่ตลอดเวลาที่การทอดมานะคะ ยังไม่มีการกระเด็นแบบปุ๊ปะปุ๊ปะขึ้นมาเลยนะคะ นี่แหละค่ะ แสดงว่าใช้ได้เทคนิคนี้ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ นี่ ทอดแบบชิวๆยืนติดขอบกระทะได้เลยค่ะ น้ำมันไม่กระเด็นมาโดนเราแน่ๆเลยค่ะ ให้เพื่อนคนคนเป็นระยะระยะเลยนะคะ นี่หมูเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มมีความเหลืองแล้วนะคะเพื่อน นี่นะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนทอดได้ในลักษณะแบบนี้นะแล้วนะคะ ให้เพื่อนสังเกตดูค่ะ มันจะมีความเหลืองประมาณหนึ่งแล้วนะคะ นี่เราจะเข้าสู่เทคนิคที่สองกันแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนห้ามกระพริบตาเลยค่ะ นี่เหลืองประมาณนี้นะคะ นี่ให้หมูแบบมีความเหลืองแล้วก็เหมือนกับหมูสามชั้นอะเหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าอ่าฉันจะต้องระเบิดแล้วนะ มันจะได้ยินเสียงแบบเปาะแปะเปาะแปะอะค่ะ เบาๆนะคะ ไม่ได้รุนแรงค่ะ นี่นะคะ นี่เทคนิคที่สองนะคะ อย่ากระพริบตานะคะเพื่อนๆ เอาขึ้นเลยค่ะ การจะตักขึ้นนะคะ ค่ะ ถามว่าหนังมันฟูกรอบยังไง ยังไม่มีความฟูกรอบนะคะตอนนี้ยังไม่เสร็จค่ะ มันเพียงแค่เทคนิคที่สองค่ะ อันนี้เป็นแค่เทคนิคที่สองนะคะ พักไว้เลยค่ะ การจะเอาหมูที่ตักขึ้นนะคะ ไปพักไว้ก่อนค่ะ พักให้เย็นเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรากลับเข้ามาสู่ขั้นตอนที่สามกันค่ะ มาเข้าสู่เทคนิคที่สามค่ะ นี่นะคะ การทอดหมูแล้วการก็พักหมูไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเทคนิคที่สามการจะเอาลงทอดอีกรอบหนึ่งอะค่ะ คราวนี้แหละค่ะ หมูจะพองฟูกรอบเลยนะคะ ใช้น้ำมันเดิมนะคะ น้ำมันตัวเดิมเลยค่ะ ที่การใช้ทอดอะค่ะ ตั้งให้น้ำมันร้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วแบ่งนะคะ แบ่งหมูลงทอดนะคะ หมูกันเยอะ ทอดอีกรอบนึงเลยค่ะ ใช้ไฟแรงก่อนนะคะ ไฟแรงเดือดประมาณนี้เลยค่ะ คนค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ได้ยินเสียงหนังแตกแล้วนะคะ เพื่อนๆคนค่ะ อย่าหยุดมือนะคะ แตกป๊อแปะป๊อแปะนะคะ ไม่ได้กระเด็นออกมานอกกระทะนะคะ เสียงหนังก็จะออกเนี้ยค่ะ ไฟร้อนจัดนะคะ ให้เพื่อนเบาเป็นไฟกลางเลยค่ะ สีสวยแล้วนะคะ สีเข้มเชียวค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตักขึ้นเลย นี่เลยจ้า แบบนี้เลยนะคะ ถ้าทอดในสีเหลืองๆแบบนี้เลยค่ะ ปาค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ อ่า อีกนิดนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำมันหลังจากจบสิ้นการทอดแล้วนะคะเพื่อน อ่า เห็นไหมคะ ยังใสยังดูดีอยู่เลยค่ะ สามารถใช้ทอดปลาได้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็เวลาจะใช้ก็ให้เพื่อนๆตักเศษๆนะคะ อันนั้นเป็นพวกเศษๆแป้งนะคะ ที่การใช้ทอดหมูนะคะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเพื่อนๆหลายๆคนสงสัยไง การรีบตอบก่อน นี่มันก็จะเหลือเป็นเศษๆแบบนี้ค่ะ นี่น้ำมันก็ยังใสๆอยู่นะคะ ค่ะ มาค่ะ ระหว่างที่รอพักหมูนะคะ เรามาทำน้ำปลาพริก นี่ อันนี้จะเป็นสูตรของที่บ้านกันเลย <laughs> พ่อการอ่ะ กินข้าวอ่ะ เขาจะต้องมีน้ำปลาพริกป่นด้วย วันไหนแบบเบื่อเบื่อเนาะ เบื่อเบื่อกับข้าวเบื่ออะไรเงี้ย เขาก็จะต้มไข่ แล้วก็ทำน้ำปลาพริกป่นนะคะ แค่นั้นแหละ พอแล้ว <laughs> เออ กินได้แล้ว ไข่ต้มสองใบ น้ำปลาพริกป่นราด แล้วก็คลุกๆข้าวร้อนๆนะ โอ้โห <laughs> แค่นี้แหละค่ะ ชีวิตที่พอเพียง สวรรค์เลยอะค่ะ คือกับข้าวทุกมื้อเขาจะต้องมีน้ำปลาพริกป่นของเขาด้วย หนึ่งถ้วย โอเคค่ะ พริกป่นนี้จะต้องคั่วไว้เองเลยนะ การก็จะคั่วไว้แล้วก็หาเป็นกระปุกอะไรค่ะ ใส่เอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ นี่ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวการก็ค่อยคั่วใหม่ แทนเพื่อนนะคะ อ่าน้ำปลาใส่นะคะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราจะกินเนาะ คลุกข้าวเลยค่ะ เนี่ย ถ้าเราคลุกข้าวเราก็ต้องให้มันเยอะๆหน่อย อ่ะ เสร็จแล้วเพื่อนบีบมะนาวเลยค่ะ แต่ของพ่อกันทำอ่ะ เขาไม่ใส่มะนาวนะ เขาเอาแค่ปลา น้ำปลากับพริก น้ำปลาพริกป่นแท้ๆเลยอ่ะ <laughs> คือเขาไม่ตัดมะนาว แต่อย่างการของการนี่ต้องตัดมะนาวนิดนึง อ่า ให้มันออกเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆเงี้ย แล้วก็ใส่พริกป่นค่ะ ความเผ็ดก็ขึ้นอยู่ความชอบเลยนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ความชอบค่ะ นี่แหละค่ะ เพื่อนๆอยากจะใส่เป็นผงนัวเงี้ย ผงปรุงรสเงี้ย สามารถใส่ได้เลยค่ะ เพิ่มมะนาวอีกนิดนึง ให้มันออกเปรี้ยวๆเค็มๆ โอเคค่ะ นี่นะคะ น้ำปลาพริกป่นของการนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เมนูนี้การบอกนิดเดียว บอกนิดเดียวค่ะ สั้นๆง่ายๆ ถ้าไม่ลองถือว่าพลาดมาก อ่า พลาดความอร่อยอย่างมากมายเลยค่ะ ในชีวิตคุณ อ่า <laughs> ค่ะ ต้องลองนะคะ ต้องลอง นี่ค่ะ มันมีความกรอบแบบกรอบทั้งชิ้นเลยนะ แม้แต่กระทั่งหนังอะค่ะ ก็สามารถเคี้ยวได้แบบว่าไม่สะดุดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กินแกล้มกับผักเนาะ ผักอะไรก็ได้ค่ะ เนี่ยของการของการมีผักชีกับน้ำปลาพริกป่น โอ้โห มันเข้ากันที่สุดเลยค่ะ ทำก็ง่ายง่าย นี่เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ การทำแล้วอร่อยทุกรอบ confirm โอเคค่ะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้าการมีอะไรง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ นิดๆหน่อยๆนะคะ มาแนะนำกันค่ะ รอติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวหาว่าการโม้ การจะมาเทส การอยากกิน <laughs> เรื่องของเรื่อง นี่ค่ะ เดี๋ยวการจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ความกรอบของมันนะคะ นี่เลย มันมันมันจะมีความนุ่มความกรอบอ่ะ มันไม่มีความเหนียวเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ย หักเปราะออกมา เห็นไหม ไอ้ตรงนี้ส่วนมันเนาะ นี่แหละ ส่วนนี้แหละอร่อย <laughs> ตรงเนื้อแดงอ่ะ ไม่อร่อย อ่ะ เดี๋ยวกันกินให้ฟังนะคะ คือมันจะบอกยังไงดีอ่ะ มันเคี้ยวลื่นอ่ะ คือมันไม่สะดุดอ่ะ <laughs> ต้องทำค่ะ ต้องทำนะคะ ต้องลองทำดูค่ะ โอ้ ผู้กินจริงนะคะ นั่งรายล้อม อ่ะ ลองเลยลูก <laughs> โอ้โห โอ้โห ไอเราก็น้ำลายย้อยไปสิคะ อือหือ